ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับครูแจ็คนะครับในรายวิชาสังคมศึกษานะครับวันนี้เราจะเริ่มเรียนนะครับบทที่หนึ่งนะครับเรื่องผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบและผู้บริโภคที่รู้เท่าทันนะครับคลิปสอนวันนี้จะเป็นของวันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ครับสาระสำคัญของบทนี้นะครับก็คือมนุษย์เรานะครับอยู่ในฐานะผู้ผลิตและผู้บริโภคในขณะเดียวกันนะครับเนื่องจากมนุษย์เรานะครับไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าและบริการมาสนองความต้องการของตัวเองได้ทุกอย่างดังนั้นนะครับในระบบเศรษฐกิจจำเป็นต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันนะครับบทบาทของผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบและบทบาทของผู้บริโภคที่มีความรู้เท่าทันจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ครับมาดูความหมายของผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตก็หมายถึงผู้ที่นำทรัพยากรการผลิตนะครับหรือปัจจัยการผลิตอันได้แก่ที่ดินแรงงานทุนและการประกอบการมาผลิตสินค้า และบริการเพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับโดยมีกำไรเป็นสิ่งตอบแทน บทบาทนะครับและหน้าที่ของผู้ผลิตนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อนะครับข้อแรกนะครับเป็นผู้นำทรัพยากรการผลิตและปัจจัยการผลิตมาผลิตเป็นสินค้าและบริการ ข้อที่สองนะครับเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะผลิตสินค้าหรือบริการอะไรจะผลิตอย่างไรและจะจำหน่ายสินค้าและบริการนั้นให้กับใคร ข้อที่สามนะครับเป็นผู้ดำเนินการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสินค้าและบริการ ข้อที่สี่นะครับเป็นผู้กระจายสินค้าจากแหล่งผลิตไปสู่ผู้บริโภคเพื่อให้ได้รับความสะดวกสบายในการซื้อสินค้าและบริการ ครับผู้ผลิตที่มีคุณภาพนะครับจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมการผลิตสินค้าและบริการผู้ผลิตต้องคำนึงถึงผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมเช่นผู้ผลิตที่ผลิตสินค้าจากไม้ควรมีการปลูกต้นไม้ทดแทน หรือโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องมีการบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำข้อที่สองนะครับมีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคการซื้อขายที่มีการชั่งตวงวัดรวมทั้งมีการกำหนดราคาสินค้าผู้ผลิตนั้นจะต้องมีความซื่อสัตย์นะครับไม่คิดเอาเปรียบผู้บริโภคเพราะจะทำให้ผู้บริโภคเกิดความไว้วางใจในสินค้าและบริการของเรารวมถึงจะไม่เปลี่ยนไปบริโภคสินค้าและบริการของผู้ผลิตรายอื่น มีจิตสำนึกที่ดีในการผลิตสินค้าและบริการผู้ผลิตที่มีคุณภาพต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค เช่นผู้ผลิตจะไม่ใช้สารสังเคราะห์ประเภทสารเร่งเนื้อแดงสารกันบูดสารฟอกสีหรือสีสังเคราะห์ผสมอาหารนะครับเพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค มีจรรยาบรรณและรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ผู้ผลิตที่มีคุณภาพต้องไม่โฆษณาสรรพคุณของสินค้าและบริการเกินความเป็นจริง ไม่ปลอมปนสินค้า ไม่นำสินค้าที่หมดอายุมาจำหน่าย เพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ ข้อที่ห้า มีการวางแผนก่อนเริ่มลงมือทำการผลิต ก่อนที่ผู้ผลิตจะตัดสินใจผลิตสินค้าและบริการ ควรศึกษาสำรวจหรือวิจัยความต้องการของผู้บริโภคก่อน เพื่อให้การผลิตสินค้าและบริการสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคที่เป็นเป้าหมายหลัก ครับทีนี้มาดูประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผู้บริโภคนะครับก็จะได้รับสินค้าและบริการที่ดีมีประโยชน์และเหมาะสมกับเงินที่ต้องจ่ายไป ข้อที่สองผู้บริโภคได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพรวมถึงมีความปลอดภัย ข้อที่สามนะครับผู้บริโภคนะครับมีความเชื่อมั่นในสินค้าและบริการของเรา ข้อที่สี่ทรัพยากรการผลิตนะครับมีใช้ได้อย่างยั่งยืน และข้อที่ห้าสินค้าและบริการมีการพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นเสมอ ทีนี้ลองให้นักเรียนคิดเล่นๆดูนะครับหากนักเรียนเป็นผู้ผลิตนะครับจะเลือกผลิตสินค้าอะไร และสินค้าที่ผลิตจะต้องมีลักษณะอย่างไรจึงจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับเป็นการฝึกคิดนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยฝึกเป็นผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตนะครับ ครับทีนี้เรามาดูความหมายของผู้บริโภคกันบ้างนะครับผู้บริโภคนะครับหมายถึงนะครับผู้ที่ตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองเช่นซื้ออาหารเพื่อรับประทานเมื่อรู้สึกหิวซื้ออุปกรณ์การเรียนเมื่อใช้จนหมดตัดผมเมื่อผมยาวผู้บริโภคนะครับมีบทบาทสำคัญในระบบเศรษฐกิจนะครับคือเป็นผู้ชี้นำให้เกิดการผลิตพฤติกรรมการบริโภคนะครับและความต้องการของผู้บริโภคเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ผลิตตัดสินใจเลือกผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดนะครับรวมถึงผู้บริโภคเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะใช้จ่ายเงินที่ตนเองหามาได้อย่างไรเพราะผู้บริโภคนะครับจะต้องพิจารณาว่าเงินที่ตนเองหามาได้นั้นจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเช่นนำไปซื้อสินค้าและบริการเพื่อสนองความต้องการของตนเองเก็บออมเงินหรือนำไปลงทุนซึ่งการตัดสินใจของผู้บริโภคจะทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่อไป ครับเรามาดูคุณสมบัติที่ดีของผู้บริโภคอย่างที่ทราบนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยมีสินค้าและบริการหลากหลายชนิด ผู้บริโภคที่ดีจะต้องเลือกซื้อสินค้าและบริการอย่างฉลาดมีหลักเกณฑ์ในการเลือกซื้อมีความรอบคอบระมัดระวังตัวเองให้ปลอดภัยจากสินค้าและบริการที่ไม่มีคุณภาพซึ่งจะช่วยให้ประหยัดเงินและได้รับประโยชน์จากสินค้าและบริการนั้นมากที่สุดนะครับผู้บริโภคที่ดีนะครับจะต้องมีคุณสมบัติห้าข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับวางแผนก่อนซื้อเช่นพิจารณาว่ามีเงินอยู่เท่าใด เลือกซื้อสินค้าและบริการอะไร สินค้าและบริการมีประโยชน์และคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือไม่ หลักเกณฑ์ข้อที่สอง ซื้อตามหลักการ เช่น ซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตก่อน คำนึงถึงประโยชน์เป็นหลัก เลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีราคาเหมาะสม หรือซื้อสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หลักเกณฑ์ข้อที่สาม สำรวจจากหลายๆแหล่งก่อนซื้อ เช่น เปรียบเทียบราคาของสินค้า เปรียบเทียบปริมาณของสินค้า และเปรียบเทียบคุณภาพ ข้อที่สี่ ไม่หลงเชื่อคำโฆษณา นะครับ เช่น ศึกษาเงื่อนไขและรายละเอียดของสินค้าและบริการ พิจารณาข้อดีข้อเสียของสินค้าและบริการ ข้อที่ห้า แจ้งข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อพบสินค้าหรือบริการที่ไม่ได้คุณภาพ ให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตรวจสอบต่อไปนะครับ โดยจะมีหน่วยงานอยู่สองหน่วยงานนะครับ ได้แก่ สายด่วนอย.เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้าห้าหก นะครับ ใช้สำหรับแจ้งข้อมูลและร้องเรียน เมื่อพบผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัย เบอร์โทรศัพท์ที่สองนะครับ หนึ่งหนึ่งหกหก สายด่วนสคบ สามารถแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ที่เกิดจากการกระทำของผู้ประกอบการธุรกิจ การถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือได้รับอันตรายจากการใช้สินค้าและบริการ เป็นต้น ครับ มาดูพฤติกรรมของผู้บริโภคที่บกพร่องในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ในปัจจุบันการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมเปลี่ยนแปลงไป ประกอบกับความต้องการสินค้าและบริการมีมากขึ้น ทำให้ผู้บริโภคบางรายอาจมีพฤติกรรมในการเลือกซื้อสินค้าและบริการที่ไม่เหมาะสม ซึ่งส่งผลเสียต่อผู้บริโภคเองนะครับ พฤติกรรม ที่บกพร่องได้แก่ หนึ่ง ขาดความรู้เกี่ยวกับสินค้าและบริการ สอง ใช้จ่ายเงินเกินฐานะ หรือรายรับของตนเอง และ สาม หลงเชื่อคำโฆษณา คุณค่าและประโยชน์ของผู้บริโภคที่รู้เท่าทัน ผู้บริโภคที่มีความรู้เท่าทันในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ จะได้รับสินค้าและบริการที่มีประโยชน์ และคุ้มค่ากับเงินที่ใช้ไป ประโยชน์ของการบริโภคสินค้าและบริการอย่างรู้เท่าทันมีดังนี้ ได้รับสินค้าและบริการที่ได้มาตรฐานและมีประโยชน์ ได้รับความปลอดภัยจากการรับประทานหรือใช้สินค้าและบริการนั้นๆ โดยผู้บริโภคควรอ่านฉลากของสินค้าทุกครั้งก่อนตัดสินใจซื้อ ช่วยประหยัดรายจ่ายของตนเองและครอบครัว เพราะว่าจะได้รับสินค้าและบริการที่เหมาะสมกับเงินที่ได้วางแผนใช้จ่ายเอาไว้ ช่วยลดปัญหาสังคม เช่น ถ้าผู้บริโภครู้จักวางแผนการใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการตามความจำเป็น ย่อมจะไม่มีปัญหาหนี้สินตามมา ทีนี้นะครับ นักเรียนลองคิดดูว่าหากนักเรียนต้องเลือกซื้อสินค้า นักเรียนจะมีวิธีการเลือกอย่างไร ให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพ และคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป สุดท้ายนะครับวันนี้ครูแจ็คก็จะมีงานให้นะครับก็จะเป็นงานในวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับเรื่องผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบ บทบาทของผู้บริโภคนะครับโดยให้นักเรียนนะครับเขียนโจทย์แล้วก็ตอบนะครับลงในสมุดของตัวเองนะครับนักเรียนสามารถหาคำตอบได้จากคลิปวิดีโอหรือจากหนังสือวิชาสังคมศึกษานะครับในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับครูแจ็คก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับทำงานนะครับให้เสร็จนะครับภายในชั่วโมง ครับก็ชั่วโมงนี้นะครับก็หมดเวลาเรียนแล้วนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับเช็คชื่อใต้คอมเมนต์นะครับใน YouTube ด้วยนะครับส่วนวันนี้ครูแจ็คก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ